วันที่ 25 ใช่ไหมคะ พี่ป๊อปได้ตำแหน่งไวชิไฮนินปุ๊บ วันที่ 26 หนูน่าจะเป็นคนแรกที่โดนพี่ป๊อปใช้ตำแหน่งไวชิไฮนินกับหนูเลย วันที่ 26 ค่ะมันมีงานใช่ไหมคะที่ทุกคนเห็นก็คือ จริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่มีรายชื่อหนูอยู่ในคนที่จะได้ไปงานนี้ใช่ไหมคะทีนี้มีคนที่ไปไม่ได้ มีการไลน์เข้ามาในไลน์กลุ่มว่าแบบมีใครสนใจไปแทนไหมคะ แต่คือหนูอะตั้งใจว่าเมื่อวานอะหนูจะนอนอยู่หอแล้วซ้อมตอนเย็น คือหนูก็แบบลงไปกินข้าว พี่ป๊อปโทรมา หนูก็แบบว้ายพี่ป๊อปโทรมาพอหนูรับปุ๊บพี่ป๊อปแบบน้องพาวอยู่ไหนอยู่หอใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปออกให้พี่ได้หรือเปล่าโอเคไหมแล้วนี่ก็แบบหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ พี่ป๊อปก็ 14 นาทีพี่เชื่อว่าพาวทำได้ แล้วหนูก็โอเคครับ ทุกคนเข้าใจหนูปะพอเป็นพี่ป๊อปโทรมา <laughs> คือทุกคนพอโอชิโทรมา get ปะมันปฏิเสธไม่ได้ เราจะปฏิเสธยังไง